สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเรื่องแหล่งพลังงานและไฟฟ้ากันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน เราต้องไปลับสมองก่อนค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมในการลับสมองนะคะ หนึ่ง สมุด สอง ดินสอ ดินสอต้องให้แหลมนะคะ สาม ยางลบ และ สี่ ไม้บรรทัดค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมพร้อมแล้ว ให้เขียนวันที่ ครั้งที่ให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นครั้งที่เจ็ดค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ข้อที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานประเภทใด กอไก่ แหล่งพลังงานที่มีจำกัด ขอไข่ แหล่งพลังงานหมุนเวียน ข้อสอง กังหันลมมีการเปลี่ยนพลังงานตามข้อใด กอไก่ พลังงานความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้า ขอไข่ พลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า ข้อสาม ข้อใดไม่ใช่เชื้อเพลิงฟอสซิล กอไก่ น้ำ ขอไข่ ถ่านหินค่ะ เรามาดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดวงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานประเภทใด ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ แหล่งพลังงานหมุนเวียน ข้อสอง กังหันลมมีการเปลี่ยนพลังงานตามข้อใด ข้อนี้ตอบข้อขอไข่นะคะ พลังงานกลเป็นพลังงานไฟฟ้า และข้อที่สาม ข้อใดไม่ใช่เชื้อเพลิงฟอสซิล ตอบข้อกอไก่ค่ะ น้ำไม่ใช่นั่นเอง ถูกทุกข้อเลยใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เราไปทบทวนเนื้อหากันเลยค่ะ
วันนี้อากาศร้อนจังเลย เปิดพัดลมดีกว่า พัดลมตัวนี้สามารถพัดให้ลมเย็นๆกับเราได้ ก็ด้วยพลังงานไฟฟ้าค่ะ
หรือแม้แต่ไอศครีมน่าอร่อยเย็นชื่นใจอันนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งจากประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้าเช่นกันค่ะ
พลอยกำลังทำอะไรอยู่เหรอลูก ทำไมยังไม่เข้านอนอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันนะ
พลอยกำลังอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟฟ้าอยู่ค่ะพ่อ เรื่องไฟฟ้าเนี่ยทั้งสนุกและก็น่าสนใจมากเลยนะคะ แต่พลอยมีข้อสงสัยอยู่ข้อหนึ่งค่ะ
พลอยสงสัยอะไรล่ะ
พลอยสงสัยว่าเราได้แหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ามาจากไหนคะ พออธิบายให้พลอยฟังได้ไหมคะ
ได้สิลูก แหล่งพลังงานที่เรานำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะลูก ก็คือแหล่งพลังงานหมุนเวียนกับแหล่งพลังงานที่มีจำกัด
แหล่งพลังงานทั้งสองประเภทนี้แตกต่างกันยังไงล่ะคะ
แหล่งพลังงานหมุนเวียนก็คือแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไปหรือสามารถหามาทดแทนได้จ้าส่วนแหล่งพลังงานที่มีจำกัดจะเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปไม่สามารถหามาทดแทนได้
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณพ่อมากเลยนะคะ ที่ช่วยไขข้อข้องใจให้พลอย
หายสงสัยแล้วก็ไปเข้านอนได้แล้วนะลูก พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปโรงเรียนแต่เช้า
รู้จักกับประเภทและความหมายของแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้ากันไปแล้ว ทุกคนลองนึกดูสิคะว่าตัวอย่างของแหล่งพลังงานทั้งสองประเภทนี้นั้นมีอะไรบ้าง ถ้ายังนึกไม่ออก เราลองไปฟังคำตอบพร้อมๆกันกับพัด พลอยและเพลินดีกว่านะคะ วันนี้ครูไพลินกำลังสอนเรื่องแหล่งพลังงานที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าอยู่พอดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องแหล่งพลังงานหมุนเวียน กับแหล่งพลังงานที่มีจำกัดกันนะคะ ในทุกคนลองช่วยกันยกตัวอย่างแหล่งพลังงานทั้งสองประเภท ให้ครูฟังหน่อยสิคะ น้ำ คลื่นน้ำ แล้วก็น้ำขึ้นน้ำลง เป็นตัวอย่างของแหล่งพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมคะครู เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่ใช้แล้วไม่หมดไป ถูกต้องค่ะพลอย แสงอาทิตย์ ความร้อนใต้พิภพกับลม ก็เป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนด้วยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะเพลิน
ขอผมตอบบ้างครับครู ผมว่าถ่านหินเป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัด ส่วนน้ำมันกับแก๊สธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมครับ เพราะพ่อของผมอ่ะขับรถไปเติมน้ำมันที่ปั๊มได้ตลอดเลย ไม่มีวันไหนที่ปั๊มจะไม่มีน้ำมันให้เติม
ทั้งถ่านหิน น้ำมัน และก็แก๊สธรรมชาติ ต่างก็เป็นแหล่งพลังงานที่มีจำกัดนะคะพัด เพราะพลังงานเหล่านี้เป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไปค่ะ ถึงแหล่งพลังงานบางอย่างเช่นน้ำมันจะดูเหมือนว่ามีอยู่มากแต่ถ้าหากเราใช้อย่างไม่ประหยัดแหล่งพลังงานเหล่านี้ก็จะหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันประหยัดและใช้พลังงานให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เรามาเริ่มต้นด้วยการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำกันดีกว่านะคะเอาละค่ะการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำเป็นการสร้างเขื่อนเพื่อกักเก็บน้ำไว้แล้วปล่อยน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเพื่อให้แรงดันน้ำไปปะทะกับกังหันโดยที่แกนของกังหันจะต่อกับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเมื่อแกนของกังหันหมุนก็จะทำให้แกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนตามไปด้วยทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ค่ะ ประเทศไทยของเราสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำได้หรือเปล่าคะครู ได้สิคะพลอยเขื่อนที่ใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าที่สำคัญของประเทศไทยก็ได้แก่เขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนสิรินธรเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนจุฬาภรณ์และเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ คราวนี้เรามาดูที่การผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำกันบ้างนะคะหลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าประเภทนี้ก็คือการนำคลื่นน้ำจากทะเลหรือมหาสมุทรไปหมุนแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะเมื่อแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนก็จะทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้
ประเทศไทยมีทะเลขนาบทั้งสองฝั่ง อย่างเนี้ยบ้านเราก็ผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำได้สบายๆเลยใช่ไหมครับคุณครู
ไม่ใช่หรอกค่ะพัดปัจจุบันนี้ประเทศไทยยังไม่มีการนำพลังงานคลื่นน้ำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
ในปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีการนำพลังงานคลื่นน้ำมาใช้ผลิตกระแสไฟฟ้านะครับน้องๆสำหรับตัวอย่างแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำนั้นอยู่ที่ชายฝั่งของประเทศโปรตุเกสครับซึ่งเครื่องมือนี้สามารถผลิตไฟฟ้าให้ผู้คนในสหราชอาณาจักรได้ใช้กันถึง สองหมื่น ครัวเรือนเลยทีเดียว
แล้วการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงล่ะคะครูใช้หลักการเหมือนๆกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำหรือคลื่นน้ำหรือเปล่าคะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงจะคล้ายๆกับการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำค่ะพลอย คือการใช้ประโยชน์จากแรงดันของน้ำเมื่อน้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำค่ะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงก็คือใช้การสร้างเขื่อนยาวปิดปากอ่าวโดยเว้นช่องใต้เขื่อนไว้ให้น้ำไหลเข้าออกได้ค่ะซึ่งภายในช่องใต้เขื่อนจะมีกังหันติดตั้งอยู่และเจ้ากังหันอันนี้ก็จะต่ออยู่กับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ โดยกังหันจะหมุนขณะที่เกิดน้ำขึ้นและน้ำลงนะคะคือขณะที่น้ำขึ้นกระแสน้ำก็จะไหลผ่านกังหันที่ติดตั้งไว้ใต้เขื่อนทำให้แกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนและขณะน้ำลงน้ำในอ่าวจะไหลออกสู่ทะเลโดยผ่านทางใต้เขื่อนซึ่งก็จะทำให้แกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหมุนอีกครั้งนั่นเองค่ะ ในเมื่อน้ำขึ้นน้ำลงเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างนี้ทุกๆประเทศที่มีพื้นที่ติดทะเลก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานคลื่นน้ำขึ้นน้ำลงได้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ทุกประเทศหรอกค่ะเพลินเพราะการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานน้ำขึ้นน้ำลงมีข้อจำกัดอยู่สองข้อด้วยกันนะคะคือใช้ได้กับบริเวณติดทะเลที่มีปากอ่าวไม่กว้างมากและขณะเกิดน้ำขึ้นน้ำลงพื้นที่บริเวณนั้นต้องมีความต่างของระดับน้ำสูงสุดและต่ำสุดไม่น้อยกว่าสิบเมตรค่ะ ไหนมีใครตอบครูได้บ้างคะว่าสิ่งที่อยู่ในภาพนี้คืออะไร พลอยทราบค่ะครูสิ่งที่อยู่ในภาพนี้ก็คือเซลล์แสงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะพลอย ในการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ต้องอาศัยอุปกรณ์ที่เรียกว่าเซลล์แสงอาทิตย์นะคะเพราะว่าเซลล์แสงอาทิตย์เป็นอุปกรณ์สำคัญที่ช่วยเปลี่ยนพลังงานแสงจากดวงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ ในบ้านเรามีโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ อุบลราชธานี และสระแก้ว รวมถึงในบางสถานที่ก็ยังนำเซลล์แสงอาทิตย์มาติดบนหลังคาเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ภายในอาคาร เช่นอาคารศาลกลางจังหวัด และโรงเรียนจิตรลดาเป็นต้นค่ะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนใต้พิภพก็คือการใช้ไอน้ำจากน้ำพุร้อนที่มีอุณหภูมิสูงมากๆส่งเข้าไปขับดันกังหันที่มีแกนต่ออยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ คุณพ่อเคยพาเพลินไปเที่ยวน้ำพุร้อนด้วยค่ะแล้วน้ำพุร้อนที่เพลินเคยไปเที่ยวเนี่ยสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้หรือเปล่าคะครูถ้าน้ำพุร้อนที่เพลินเคยไปคือบ่อน้ำพุร้อนฝางที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ใช่เลยค่ะที่นั่นเป็นแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนใต้พิภพที่ประเทศไทยมีในปัจจุบัน มาถึงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานแบบหมุนเวียนอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมนั่นเอง พลังงานลมเป็นพลังงานหมุนเวียนที่มีอยู่ทุกที่และไม่มีวันหมดไปนะคะ การที่เราจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมได้จำเป็นต้องอาศัยเครื่องมือสำคัญอย่างหนึ่ง มีใครทราบบ้างไหมคะว่าเครื่องมือนั้นคืออะไร กังหันลมใช่ไหมคะครู ใช่แล้วค่ะพลอย เราใช้กังหันลมมาผลิตไฟฟ้าได้ยังไงล่ะคะ หลักการทำงานของการผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลม ก็คือใช้แรงลมหมุนกังหันลม ซึ่งมีแกนต่ออยู่กับแกนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าค่ะ และสำหรับตัวอย่างแหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากพลังงานลมในประเทศไทย ก็จะมีอยู่ที่แหลมพรหมเทพ จังหวัดภูเก็ต และที่ลำตะคอง จังหวัดนครราชสีมานะคะ
พลังงานจากลมเป็นสิ่งที่ไม่มีวันหมด แถมยังได้มาโดยไม่ต้องเสียเงินซื้อ ถ้าอย่างนั้นเราก็ควรสร้างกังหันลมเยอะๆให้เต็มโลกเลยใช่ไหมครับครู เราจะได้มีไฟฟ้าใช้กันไปตลอด
พลังงานลมก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างนะคะพัด เพราะการหมุนของกังหันลม จะทำให้เกิดเสียงดังมาก ทำให้ในบริเวณเขตที่ตั้งกังหันลม ไม่สามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้เลยค่ะ
เนื่องจากการหมุนของกังหันลมทำให้เกิดเสียงดังรบกวน ในปัจจุบันจึงมีการพัฒนาสร้างกังหันลมผลิตไฟฟ้านอกชายฝั่งขึ้นครับ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาเสียงดังรบกวนในแหล่งชุมชนแล้ว การสร้างกังหันลมในพื้นที่ทะเลเนี่ยยังได้แรงลมมากและสม่ำเสมออีกด้วย เพราะไม่มีสิ่งปลูกสร้างมาขวางทางลมครับ
เวลาของชั่วโมงเรียนนี้หมดลงแล้ว ทุกคนอย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือเพื่อทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
จงตอบคำถามต่อไปนี้ให้ถูกต้อง
การไหลของน้ำจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำทำให้เกิดแรงดัน ซึ่งนำไปผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เชื้อเพลิงที่นำมาใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ได้แก่ ถ่านหิน น้ำมัน และแก๊สธรรมชาติ ไอน้ำคือส่วนหนึ่งในการผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานความร้อน
แสงอาทิตย์และความร้อนใต้พิภพเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน ส่วนแก๊สธรรมชาติเป็นพลังงานที่ใช้แล้วหมดไป น้ำขึ้นน้ำลงและลมเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียน
สำหรับคาบเรียนวิทยาศาสตร์ก็ได้หมดเวลาลงแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ